ร้อง
ไม่มีก็คงจะมีสักวัน ความฝัน เป็นเราต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สนใจเอ้านี่เวทีไม่ใช่เหรอ
เออ เออนั่นแหละเวทีแหละร้องไป
มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใด ได้มา เส้นชัย
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เคย ไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจความงามทุ่มเทก็ผ่านพ้นไป รอบนี้ไม่มีอะไร ให้นะ ให้มา ใจ สู้หรือเปล่า
โอ้โห
ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา นุ่มนวลไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เราเลือกได้จะเป็นเช่นไร
โอ้
เลือกได้จะทำตามใจด้วยของด้วยตัวของเรา
เอา อย่าเอาเชือกไปพันคอตัวเอง
หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตาบางคน เชื่อมันในตัวเราเองชีวิตเรากำหนดของเราเองเจ้าแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
โอ้
ใจ สู้หรือเปล่า ไว
ร้อง้ชัดดีเนาะ
ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นใต้ใจองค์เขาวานไว้ ต่างก็มีเหตุผลสักคันให้ป้าโทยองทอใจ
โอ้
เฮ้
เก่งจังเล
ตลกไหม
ย เอาไปออกทีวีเลย